ครับคลิปนี้นะครับมีงาน Zdtoy มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับเป็น Iron Man Mark 17 นะครับตัวนี้มาในภาพยนตร์ Iron Man อันน่าจะเป็น Iron Man 3 นะโลโก้แท้แบบนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ หน้าตากล่องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเจ้าตัวนี้กันแล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้ก็ได้มาจากเพจของคุณต้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูเจ้าตัว Mark 17 ตัวนี้กันนะครับอ่ะเปิดดูข้างในนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ถาดแรกนะครับตัวนะครับแล้วก็จะเป็น accessory นะครับฐานค่อนข้างสวยนะทุกคนเดี๋ยวนี้ทำฐานออกมาสวยนะครับรุ่นก่อนๆจะเป็นใสๆเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นตัวหนีบสีดำนะครับฐานสีดำนะครับมีมือมาให้3คู่นะฮะนี่ มือ3คู่นะครับแล้วก็จะมี part effect มาให้4อันเหมือนเดิมนะครับยังไม่เคยเปลี่ยน เป็นอย่างอื่นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูในส่วนของตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ Mark 17สวยฮะทุกคนเฮ้ย สเกลนี้ก็จะเป็น ค่ายเดียวนะครับที่ทำนะครับ1:10ที่สเกลขนาดนี้นะครับ มีแต่ค่ายนี้นะครับแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยสมส่วนนะครับแต่น้ำหนักอาจจะเบาๆนิดนึงนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของ พลาสติกผสมยางนะฮะมันก็ไม่ได้มีส่วนผสมของเหล็กเลยนะครับแต่ทำสีออกมาได้เหมือนโลหะนะทุกคนดูสีทองนะครับสีเงินนะครับตัวนี้ทำออกมาสวยนะ เส้นอะไรพวกนี้ก็คมดีนะครับนี่ไม่ออกนอกเส้นด้วยนะครับสำหรับตัว Mark 17 ตัวนี้นะครับตัวนี้ยังไม่มีไฟนะครับยังไม่มีไฟนะ arc reactor ตรงนี้สวยสวยมากนะครับประมาณนี้นะครับใครโมไฟก็ลองไปโมกันดูนะครับในส่วนของจุดขยับก็ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับเกาะไหล่ขยับได้นะครับแขนชูได้แบบนี้นะครับกางได้แบบนี้นะครับ ในส่วนของท่อนตัวโอ้ตรงนี้ขยับได้ นะแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาข้างในทุกคน นี่ โอเคอยู่นะ เส้นนะครับเขาทำเส้นมาสวยตรงนี้ถือว่าทำออกมาดีนะครับสีเดี๋ยวต้องดูในยาวๆนะครับว่าสีมันจะเหนียวหรือเปล่านะครับล็อตหลังๆมานะครับบางตัวจะได้เป็นสีเหนียวสีมันจะเหนียวนะครับ Mark 42 ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเกือบทุกตัวนะครับในส่วนของสีมันจะเหนียวๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดขยับขาก็ยังให้มาเหมือนเดิมนะครับ ลูดลงได้แบบนี้นะครับ งอนะครับแบบนี้นะ นี่ตรงนี้โอ้โหมีลูกเล่นตรงนี้นะครับนี่ทุกคน ตัวนี้บานพับตรงนี้ ขาหลังตรงนี้เปิดได้นะครับโอเคอยู่นะครับแล้วก็งอได้แบบนี้ งอขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พับขึ้นไปประมาณนี้นะฮะ ปลายเท้าก็ เท้าขยับได้ประมาณนี้นะครับ มีรูใส่เอฟเฟกต์นะฮะ ข้างในก็ทำ detail มาโอเคอยู่นะครับนี่ตรงนี้นะครับตัดเส้นมาด้วยนะครับ ตัดเส้นออกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าเป็นงานของ T0 จะไม่ได้ตัดเส้นสีดำๆมานะฮะงาน T0 นะครับจะเป็นแบบ clean ๆสี pure ๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของช่องท้องนี้แน่นอยู่นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ขาก็แน่นแขนแน่น เกาะไหล่โอเคนะครับขยับได้ประมาณนี้นะครับ หัวก็เงยได้ประมาณนี้ ก้มได้ประมาณนี้นะ สำหรับเจ้า Mark 17 ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สมส่วนแล้วก็ดูดีนะครับในส่วนของตัวก็จะประมาณนี้นะครับลูกเล่นจุดขยับมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของฐานกับมือนะครับ ฐาน ตัวหนีบนะครับแบบนี้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ part effect นะฮะเดี๋ยวมาดูฐานนะครับฐานก็จะมีโอ้ฐานทำออกมาค่อนข้างสวยนะทุกคนบางๆแค่นี้นะครับเป็นพลาสติกเบาๆนะครับแล้วก็มีสกรีนโลโก้ Iron Man 3 ก็จะประมาณนี้นะ เอาไปตั้งบนฐานนะครับบางทีก็ไม่ต้องหนีบก็ได้นะครับแล้วก็ไปยืนนะครับในตู้นะครับใครมีตู้โชว์สวยก็ไปยืนนะครับตัวนี้ก็ทำออกมาได้โอ้สวยดีนะทุกคน เป็น Mark ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวดูแล้วกันครับในส่วนของ มือนะครับมือก็จะมีมาให้เหมือนเดิมนะครับมีในส่วนของ ลวดลายสีเงินเงินมาให้ด้วยนะครับตัดสีเงินมาตัวนี้ สีดำสีเงินนะครับประมาณนี้นะครับ มาให้3คู่นะครับมือ อันนี้นะครับขาดไม่ได้เลย part effect นะครับมีมาให้เหมือนเดิม เดี๋ยวลองมีหัวโทนี่อยู่นะเดี๋ยว ลองใส่ดูสิเดี๋ยวลองใส่หัวนี้นะครับ คอมันจะ ยาวหน่อยนึงนะครับ หัวใส่ก็ได้ประมาณนี้นะครับกดลงไม่ได้แล้วนะ ติดช่วงคางนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ยืนด้านข้างก็พอดูได้หน่อยนะดูด้านหน้าคอมันจะยาวๆไปไหมทุกคน ใครมีก็ลองใส่เล่นกันดูนะครับ ยืนในตู้ใส่หัวอย่างนี้ สวยดีนะครับ นี่ นะ เดี๋ยว Mark 33ออกนะครับก็มายืนคู่กันนะครับก็สวยดีนะ มันคู่กันอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับสำหรับเจ้า Mark 17 Iron Man ค่าย Zdtoy ออกมาเรื่อยๆออกมายาวๆแน่นอนนะครับใครสะสมอยู่นะครับค่ายนี้ก็แนะนำให้ซื้อเลยนะคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วจะเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ทุกคนได้ดูรอติดตามชมกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ